โอ้ งาติเควาแล้วก็เปื่อยแล้วเลย ใกล้ค่ำอีกสักตัวสองตัวกลับแล้ว
โอ้ยานี่ งาบีลาวิจิแม่งาลบลีงาบีอวิงานปดจาโลเลเช ฮิกะตอกือเลอ่างเก็บน้ำธรรมชาติก็เวน่าเล
นี่กำลังจับปลาเล็กดูนะครับ
อ่ามุชัดจากะงาบีปาก็ญมาพูเวเลเชกะบิตาทวเว
มีหลังใหญ่ หกหลัง
งาบีวิเจ
จับไปสาม
ปโทงาลูกาเวเลยะนี่
เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้
งาลปงาลูบีไกลาเวลอเลชเลยยบีกาเวงาลูอยู่
ดูเทียบกับถัง ขอบคุณเด้อไอ้เจ้า
กกะกมากาลาอยู่เจ
ด้วยนี่ได้เลยนี่
ติชสกิลุพะจลอแมเล งาลูอุจาปโท โอ
กระโห้นะค้รับกระโห้
ขะขติจัตุเลเลเชอ
แต่
โกกะกวาเลงาอุจาแต่แต่โกจาจามาฮะ
กินสาม
โทโทโทยองาลูชติแค ทอเลบีกาเลวเลโอกาปุยวิเจ งาลูอุจาเลโอกาปุยวิเจ
ตามได้ตัวเดียว
งาโกเลโอกาปุยวิเจแม่
ปลาทุ่งนะครับ กระโห้ไม่แตก
เจจ้าจ้าเลงาลูกะ
กลับบ้านได้เนาะ โอ้ งาติเควาแล้วก็เปื่อยแล้วเลย งาโลติเควาแล้วก็เปื่อยแล้วเว้เรายติเผา สาวออกมาพอแล้วแหละ ออกมือแล้วเว้เลยใครมักไว้ใช่ไหมเลย ติเคกกันนั่นแหละ เฮจ้าเฮจ้าเฮจ้า มอลอลอมาเตมาเพลอเลย งาติเควซวาแล้วก็เปลาเว งาก็เปลา ซเลยลอยมาเลย อมติเคกจาลนั่นด้วยแหละ เชคจาลาเลยนี่เชคจาลาติเคติไง อรติเคกายลาเว บิตาเชมาเวกุบาลาเลเลชิโตเอ เคติเควปโทคือแกเลวาลมาโม มามา ยอลเล็กแซ่ตัวแต่บิกะละคิกะโคกุจิเตมากะ เชติเคติเคกะเลเฮวโซกะลกะปลาเลติคนาเลเล ยติติเล เอแม่บัวมาเลย ใช่ไหมตี อันนี้ลงเมื่อกี้นะฮะ ลงเพิ่มอีกสอง เนื่องจากไม่ได้ปลา ที่นี่ก็หลังละ